มือยื่นหมูยื่นแมวครับ คุณต้องมั่นใจในผลิตภัณฑ์และบริการของคุณทำมันให้ดีและพร้อมที่จะยื่นหมูยื่นแมวกับ ผู้มุ่งหวัง หมายถึงอะไรแฟร์ๆครับ คุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธ แน่นอนครับมันอาจจะเจ็บช้ำอย่าลืมว่าครับ คุณต้องไม่มีอะไรเสียหายกับดีล ที่มันพลาด ต่อรองอะไรก็ได้แต่อย่าให้ตัวเองเนี่ยเสียเปรียบ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมจะแชร์วิธีการคุยกับผู้มุ่งหวังนะครับเพื่อให้เกิด ผลลัพธ์ที่ดี ทำธุรกิจค้าขายต้องการลูกค้าลูกทีมต่างๆคุยยังไง ครับให้คนเขาซื้อสินค้าหรือว่าสมัครสมาชิกต่างๆนะครับ มีทักษะง่ายๆครับ ห้าหัวข้อ มันคือข้อมูลเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ประโยคที่ทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นก่อนจะเจาะลึกเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์เรื่อง เกี่ยวกับ ตรงนี้ครับการตอบแชทลูกค้าเนี่ยคุณอาจจะเคยเห็นโฆษณาเหล่านี้นะครับจ้างตอบแชทโอนสดวันละ สองสามพัน เหล่านี้นะต้อง ใช้วิจารณญาณนะครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆความโลภจะเป็นบ่อกเกิดแห่งความหายนะนะครับเคยเห็นโฆษณาเหล่านี้ใช่ไหมครับถูกไหมมันก็มีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย แน่นอนครับส่วนมากถ้าเกี่ยวกับสินค้าก็ต้องไปดูเกี่ยวกับเรื่องสคบ อย.ต่างๆครับ ต้องสอบถามอย่างละเอียด นะจ้างตอบแชทคุณต้องคิดตามหลักความเป็นจริงว่า เขามาจ้างคุณมาละ สองพัน เขาจะมีกำไรเอาที่ไหนมาจ่ายประมาณนี้นะ โอเค ก็ฝากน้องๆไว้ไตร่ตรองพิจารณากันก่อนเรื่องราวเหล่านี้นะแต่ว่าหน้าที่ของผมเนี่ยคือจะสอนในการสร้างธุรกิจส่วนตัว เป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าถ้าจะเป็นตัวแทนก็เลือกให้ถูกต้องตามกฎหมายใช้แค่สามองค์ประกอบคือ branding ครับสร้างตัวตนให้คุณค่า ให้วิชาความรู้หรือว่าข้อมูลชัดเจนรีวิวต่างๆอัดลงไปในเพจหรือว่า Channel YouTube ของคุณนะครับ เรื่อง Marketing เนี่ยก็คือทำยังไงให้คนเข้ามาเจอ ประกาศโฆษณาให้เข้าถึงได้เยอะที่สุด ครับในส่วนการจะเกิดยอดขายเพิ่มขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับฝึกฝน selling เนี่ยคือการขาย จิตวิทยาการตลาดบางครั้งเราอาจจะได้ยอดมาจากการทำการตลาดโดยตรง Marketing เนี่ยประกาศออกไปก็มีคนตัดสินใจซื้อทันทีแต่ว่าเราต้องการที่จะเพิ่มยอดมากขึ้นเราต้องมาเรียนรู้การ selling ตรงนี้ การขายนั่นเองนะครับ แน่นอนอันดับแรกที่คุณต้องเรียนรู้จำไว้เลย ต้องกล้าที่จะโดนปฏิเสธเปิดช่องทางให้เขาปฏิเสธ คุณจะทำธุรกิจหรือว่าการต่อรอง กิจการต่างๆเนี่ยนะครับ พร้อม นะครับที่จะ ล้มดิว คุณไม่โอเคไม่เป็นไรเราก็ไม่มีอะไรเสียหายประมาณนี้นะไม่ต้องง้อไม่ต้องตื้อใครทั้งสิ้นนะครับคุณจะ เข้าสู่วงการการต่อรองเนี่ยต้องกล้าที่จะเสียต้องกล้าที่จะพ่ายแพ้ เพราะไม่มีใครที่จะชนะได้ทุกครั้ง ครับถ้าคุณไม่ยอมรับความพ่ายแพ้อย่าทำธุรกิจ ครับ ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับเรื่อง สำคัญเลยทีเดียวนะครับ สองเรื่องนี้นะครับก่อนที่จะทำธุรกิจหรือว่าค้าขายอะไรทั้งนั้นนะครับต้องยอมรับให้ได้ โอเคเมื่อมีจิตใจเป็นนักต่อรองกล้าได้กล้าเสียแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับใครจะทำตามหรือไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้คุณจำไว้ง่ายๆนะครับว่า คุณจะต้องสร้างสภาวะเห็นไหมครับยิ้มเบิกบานเขาเรียกว่าแฟร์ๆครับ เกี่ยวกับการตอบแชทลูกค้าเนี่ย นะ ตอบ ไม่ว่าจะ ทางโทรศัพท์หรือว่าทางแชท ต่างๆ อธิบายดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมชี้แจงสองรูปภาพนี้ ครับมันก็ความหมายเดียวกัน นะครับ คุยกับผู้มุ่งหวังต้องฝึกสภาวะการต่อรองข้อที่หนึ่งคือโยนหินถามทางหาความต้องการสองคือยื่นหมูยื่นแมวแฟร์ๆครับ กล้าล้มดิว ครับสามสร้างความเชื่อมั่น มีรีวิวประกอบทำการบ้านนะครับในจุดนี้สี่ก็คือรับฟังปัญหา พร้อมเป็นที่ปรึกษาสร้างความสบายใจให้เขานั่นเองนะครับคุณสังเกตดูได้ว่าผมเทียบนะครับข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ข้อห้าครับช่วยแก้ปัญหาทางออก ครับช่วยตัดสินใจนั่นเองนะครับนี่คือแปลความหมายของห้าแรงกระตุ้นของผมนั่นเองนะครับ คุณสามารถสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับในบางกรณีคุณอาจจะใช้การยื่นหมูยื่นแมวคือ มองเห็น การที่เขาจะเสียผลประโยชน์แล้วคุณสามารถยื่น ปิดดีลในในตอนนั้นบางกรณีอาจจะยื่นข้อเสนอครับว่าเออ ผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของเราจะช่วยตอบโจทย์คุณได้เมื่อเห็น ความ เสียเปรียบ ของเขาแล้วเนี่ยนะครับบางครั้งเราก็อาจจะยื่นมือช่วยหรือว่าเสนอครับยื่นหมูยื่นแมวไปเลยนะครับโชว์ ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกคนกลัวเสียประโยชน์ในหัวข้อที่สองนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถยื่น ในบางกรณีนะครับเรายื่น หมูยื่นแมวเป็นหัวข้อที่หนึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับ หรือนะครับ ในการแชทคุยเนี่ยบางครั้งเราอาจจะส่งรีวิวเข้าไปในห้องแชททันที เป็นไงล่ะครับดูดูข้อมูลตรงนี้ก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับอาจจะใช้ในหัวข้อที่สามเห็นไหมครับคนส่วนมากชอบการรีวิวอ้างอิง เราสามารถส่ง รีวิวเข้าไปก่อนก็เป็นได้ในบางกรณีในบางเคสคุณจะใช้ ประสบการณ์สามัญสำนึก พื้นฐานของเราเนี่ยเราจะรู้ว่าใครควรจะส่งอะไร ทำบ่อยๆนะครับคุยกับลูกค้าบ่อยๆครับ ใครสนใจใครทักมาเราก็พยายามคุยโดยใช้ห้าหัวข้อนี้บ่อยๆแล้วคุณจะคล่องแล้วจะรู้ว่าเราควรที่จะรับมือกับผู้มุ่งหวังอย่างไรนะครับมันยืดหยุ่นได้นะ นะครับหรือบางคนเนี่ยเขามีจิตใจที่อ่อนไหวเราก็อาจจะ ยิงในส่วนข้อสี่ทุกคนชอบความสบายใจนะครับ คือ หลายๆคนที่สมัครเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยนะครับ ผมจะพูดเป็นประจำเลยว่าไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรนะครับเขา ยิงคำถามมาว่าสนใจอยากจะเรียนคอร์สผมไม่ได้ตอบตูมไปเลยว่าผมดียังไงอะไรต่างๆนะครับผมจะยิงตรงนี้คำช่วยในการทำให้เขาสบายใจก่อนเลยคือรับฟังปัญหาของเขาที่สนใจเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างอ่านะครับ มันก็จะช่วยทำให้เขามีความมั่นใจเรามากขึ้นคำว่าเขาสนใจไม่ได้ว่าเขาจะตอบรับในทันทีถูกไหมครับส่วนมากผมจะชอบใช้ตัวนี้นะข้อที่สี่ยิงไปอันดับแรกเลยนะครับให้เขาสบายใจก่อนเลยนี่ผมจะชอบใช้เทคนิคนี้นะแต่ในบางกรณีนะครับคือเขาอาจจะพล่ามยาวมาก่อนว่าผมเป็นแฟนคลับของพี่นะครับผมดูทุกคลิปเลย โอเคแล้วผม ไม่รู้ว่าผมจะจับต้นชนปลายยังไงเนี่ยเรารู้จุดประสงค์ของเขาแล้วนะครับเขาก็เผยออกมาแล้วเราก็ยิงข้อที่สองไปเลยยื่นหมูยื่นแมวอ๋อโอเคผมสามารถช่วยคุณได้ ในการทำให้คนเข้ามาหาคุณโดยที่ผมจะแนะนำให้คุณสร้างตัวตนประมาณนี้นะครับ branding ก่อนนะแล้วผมมีเครื่องมือในการ branding โอเคผมมีประมาณนี้ผมช่วยคุณได้นี่ครับยื่นหมูยื่นแมวผมผมพร่ำบอกไป ตามที่เขาเปิดเผยออกมาว่าเขาต้องการอะไรเรียบร้อยแล้ว ครับผมมองเห็น การที่เขาจะเสียผลประโยชน์โอเคถ้าคุณไม่ สมัครคอร์สเรียนออนไลน์กับผมไม่เป็นไรคุณไปซื้อกับคนอื่นก็โอเคแฟร์ๆนะครับแต่ว่าคุณจะเสียผลประโยชน์ในราคาที่พิเศษนะครับผมก็คิดราคาโปรโมชั่นลดมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอร์สอื่นอาจจะราคาถูกหรืออาจจะแพงมากกว่านี้คุณก็ลองพิจารณาดูได้ประมาณนี้นะครับผมก็ยิงไปเลยในข้อที่สองผมอาจจะใช้ข้อที่สองยิง ครับ เขาเรียกว่าจี้จุดลงไป ทุกคนกลัวเสียประโยชน์มันแล้วแต่เคสครับ หมายถึงการขายสินค้าผมก็ใช้เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่การขายคอร์สเรียนออนไลน์นะครับคือผมเคยมีประสบการณ์การขายสินค้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วผมก็ใช้ประสบการณ์ตรงนั้นแหละนะครับในการ ปิดการขายคอร์สเรียนออนไลน์ นะครับ หรือว่าคุณจะเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้เช่นกันมันก็ใช้ได้ทั้งการขายสินค้าหรือว่าบริการต่างๆนะครับ นะ อีกกรณีหนึ่งนะครับ รีวิวผ่านไปการโยนหินถามทางก็สำคัญนะครับบางทีคุยกันสัพเพเหระนะครับเราก็ต้องควรที่จะ หาผลประโยชน์หาความต้องการหรือว่า demand ของเขาให้เจอในข้อที่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้บ่อยเหมือนกันนะบางครั้งเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับข้อที่หนึ่งทุกคนต้องการผลประโยชน์เนี่ย ครับเขาทักแชทมาเขาก็เล่าพล่ามไปเรื่อยนะครับ คือไม่เปิดเผย กลัวเสียประโยชน์ ไม่ได้บอกว่าอยากดูรีวิวและไม่ไม่ได้อยากพูด เกิดความสบายใจอะไรมากมายและไม่อยากให้เรา ครับปิดการขายคือไม่รู้จุดประสงค์อะไรเลยเราก็ต้องโยนหินถามทางนะครับ พยายามหาความต้องการของเขาว่าจะดีไหมถ้าคุณทำประมาณนี้แล้วเออมันอาจจะเป็นไอเดียที่ดีคุณคิดว่ายังไง นะครับหรือว่า พยายาม สอบถาม ครับใช้ใช้หูทำงานนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยทุกคนต้องการผลประโยชน์เราพยายาม ครับสะกิดและใช้หูทำงานถามเขาในบางอย่างแล้วฟังเขานะครับแล้วเมื่อคุณรู้ผล นะครับเขาต้องการผลประโยชน์อะไรแล้วนะ โอเค คุณก็สามารถใช้ขั้นตอนยื่นหมูยื่นแมวเออ คิดแพ็กเกจโปรโมชั่นต่างๆมอบให้เขา เขียนนะครับระหว่างนั้นระหว่างคุณคุยโทรศัพท์คุณก็จดได้นะครับว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าในช่วงที่เขาแชทมาครับ คุณก็สามารถที่จะ ยื่นหมูยื่นแมวในตอนนั้นเมื่อยื่นแล้วอย่าลืมนะครับต้องเตรียมการบ้านตลอดเวลาในการสร้างความเชื่อมั่นหรือว่ารีวิวเนี่ย มี รีวิวประกอบทุกๆเคสนะครับ ที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามคุณต้องเป็นที่พึ่งให้เขาให้ได้นะครับก็คือรับฟังปัญหา ไม่ทราบว่ามีปัญหาข้อข้องใจหรือว่า ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้ พูดเป็นประจำนะครับ ติดขัดอะไรมีข้อกังวลอะไรกับโปรโมชั่น ที่ผมมอบให้หรือว่า อยากให้ผมช่วยแก้ปัญหาอะไรผมยินดีรับฟังนะครับประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการต่างๆควรจะพูดประมาณนี้ ครับ คือวน ไปวนมาห้าหัวข้อเนี่ยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาให้เขามองหาทางออกนะครับโอเคเมื่อคุยผมขอสรุปนะครับว่าโปรโมชั่นของเราหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรา มั่นใจว่าช่วยคุณได้พร้อมที่จะหาทางออก ครับ ไม่ทราบว่าติดขัดอะไร นะครับเราเกรงใจแฟนหรืออะไรเรามาช่วยกันหาทางออกดีไหม ครับเรียกแฟนมาคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะ บางครั้งก็อาจจะบอกว่าเกรงใจแฟนอะไรต่างๆแล้วก็ช่วยใช้ถ้อยคำที่ เหมือนกับเป็นการช่วยจริงๆอ่ะนะครับก็อาจจะเปิดอกพูดบอกว่าเออก็เกรงใจแฟนอยากจะปรึกษาแฟนก่อนพี่คิดว่ายังไงถ้าแฟนอยู่ ใกล้ๆแถวนั้นก็เรียกมาคุยพร้อมๆกัน นะครับแต่ว่าถ้า นะบางครั้งเราต้องมองออกว่าเขาอยากจะปรึกษาแฟนจริงๆหรือว่าเขาเกรงใจเขาไม่อยาก เขา วางฟอร์มไม่อยากจะโอนตอนนี้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่ว่า บางคนเนี่ยเราอาจจะกระตุ้นไปว่าเออถ้ารอปรึกษาแฟนนานเกินไปเนี่ยกลับมาในหัวข้อที่สองนะครับกลัวเสียประโยชน์ อาจจะบอกว่าโปรโมชั่นนี้อาจจะสิ้นสุดลงหรือว่ามันอาจจะหมดเขตก่อนนะครับนี่นะครับย้อนกลับไปข้อที่สองจะเป็นการเน้นย้ำ นะครับย้ำให้เขา มองเห็นคุณค่าของเรา ทุกคนกลัวเสียประโยชน์ จี้จุดขึ้นมาอย่าลืมนะครับบางครั้งต้องโยนหินถามทางให้มองเห็นความต้องการของเขา ครับ เมื่อเห็นความต้องการแล้ว เขียนจด สิ่งที่เขาต้องการ แล้วสร้างความกลัว กลัวเสียผลประโยชน์ยื่นหมูยื่นแมวนั่นเอง ครับ ประกอบด้วยรีวิวอ้างอิง อย่างไรก็ตามครับ คนส่วนมากก็ช่วย อยากจะ ให้เราช่วย นะครับในการ เป็นที่ปรึกษาครับ การตัดสินใจ ส่วนมากนะก็ อยู่ที่ความรู้สึกนะครับ จากประสบการณ์ของผมครับ ถ้าคุณใช้ความรู้สึกได้มากกว่าเหตุผล โอกาสประสบประสบความสำเร็จก็จะมี มากกว่า คู่แข่งนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่าการใช้ความรู้สึกเนี่ยสำคัญกว่าเหตุผลนะครับ ลองเอาไปปรับ นะในส่วนตัวผมถนัดแบบนี้ในการใช้ความรู้สึกใครที่ชอบใช้เหตุผลก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ต้องกล้าหัวข้อสุดท้ายเนี่ย ช่วยในการตัดสินใจนะครับ ต้องมีความเชื่อมั่นฝึกบ่อยๆในหัวข้อที่ห้านะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า หนึ่งถึงสี่ เนี่ยใครๆก็ฝึกได้ แต่ข้อที่ห้าต้องใช้ประสบการณ์ต้อง โอ้โห ใช้เวลานานพอสมควรในการฝึกข้อที่ห้านะครับ ในการช่วยตัดสินใจให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็คือเป็นการตอบแชท ครับ เป็นการแสดงก็ว่าได้นะครับ เราต้องฝึกการแสดงอารมณ์ความรู้สึกสี่ระดับ นะครับ ในการ ตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นน้อย ตื่นเต้นปานกลางประมาณนี้นะครับ อารมณ์เหล่านี้เราฝึกได้เป็นการแสดงครับ อาจจะไม่คล่องช่วงแรกเราอาจจะเป็นคนที่ สุภาพเรียบร้อย บางครั้งเราอาจจะต้องใช้อารมณ์ที่ตื่นเต้น อาจจะ ต้องฝึกกัน ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับวิธีการ เรียนรู้การปิดแชท ตอบ ลูกค้าต่างๆนะครับ ฝึกการปิดการขายออเดอร์ต่างๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ กับ ร้อยเจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ในการ ตลาดพื้นฐานต่างๆนะครับ ในวงการออนไลน์ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ